สวัสดีครับ นี่คือสุระเทพเตาหมุนนะครับผมจะมารีวิวการเสียบปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟนี่คือเป็นสิบหัวสองฝั่งนะครับผมสองฝั่งจะใช้ตัวควบคุมสองตัวนะครับผมจะมีแรปเตอร์สองตัวสวิตช์สองตัวนะครับผมก็คือจะทำเป็นปลั๊กสีเหลืองให้นะครับอันนี้จะเป็นปลั๊กที่หนึ่งครับผมจะ mark ไว้ให้ ครับผมจะมีสองปลั๊กเสียบปลั๊กเท่านี้ครับผม แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนี่ครับ ไม่มีอะไรมากครับผม ทำเป็นแบบนี้ให้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นสองฝั่ง สองมอเตอร์สองตัวควบคุมครับ ส่วนกำลังไฟนะครับผมจะมีไฟหกโวลต์นะครับผมกับสิบสองโวลต์ทั้งสองตัวนะครับผมหกโวลต์กับสิบสองโวลต์นะครับผม ถ้าเผาพอดีก็ใช้ไฟหกโวลต์นะครับถ้าอยากให้เร็วขึ้นก็ไฟสิบสองโวลต์ครับก็จะเร็วขึ้นนะครับผม ก็จะมอเตอร์ทำงานเร็วขึ้น ครับผม สำหรับที่หมุนไปประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับที่ว่าเครื่องไม่ติดนะครับเรามาเช็คฟิวส์นะครับผมบางครั้งฟิวส์ขาดนะครับสมมติว่าฟิวส์ขาดนะครับ อย่างนี้ครับผมอ่าไฟหน้าจอตรงนี้มันก็ติดเหมือนกันนะครับผมมันจะไม่ดับนะครับ ครับเราต้องเช็คฟิวส์นะครับถ้าเครื่องไม่หมุนหรือว่าเครื่องหยุดทำงานนะครับ มีสองตัวนะครับฟิวส์สองตัว ครับผม มีอะไรมากครับผม ก็จะแยกซ้ายขวานะครับผมสวิตช์สองตัวแรปเตอร์สองตัวนะครับผม มอเตอร์สองตัวนะครับผม